เฮ้ยขอบอย่าเข้ามานะเว้ย เออสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Big Muscle Go Away วันนี้เป็นคลิปเอ่อสวัสดีปีใหม่ของของ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับวันนี้พีวิทย์ไม่ได้มาอะไรมากมายก็มาขอขอบคุณนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่คอนเทนต์ในในคลิปวันนี้ก็ขอขอบคุณทางสปอนเซอร์พีวิทย์ด้วยก็คือ irontec ที่ศูนย์ความแข็งแกร่งครับขอฝากสำหรับน้องๆเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะออกกำลังกายสนใจที่จะดูเครื่องออกกำลังกายไว้สำหรับบริหารร่างกายเพื่อรักษาสุขภาพหรือพัฒนาบุคลิกภาพก็เข้าไปดูที่ irontec ได้เลยนะครับวันนี้พี่วิทย์มาทำในเรื่องของคอนเทนต์สวัสดีปีใหม่สำหรับเอ่อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็สำหรับเราอยู่กันมาได้เกือบเกือบปีแล้วนะครับขาดอีกสักประมาณสองเดือนก็จะครบหนึ่งปีก็วันนี้พี่วิทย์มาสวัสดีปีใหม่น้องๆเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขสุขภาพดีกันตลอดไปนะครับแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับต้องบอกว่าเรา ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่ติดตามรับชมพี่วิทย์มาอย่างตลอดนะครับแล้วก็เป็น เอฟ ซี ที่น่ารักก็คือสุภาพเรียบร้อยกันทุกคนแล้วก็มาคอมเมนต์สุภาพสุภาพพี่วิทย์แนะนำสิ่งดีๆให้พี่วิทย์แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากชมในปีใหม่ต่อไปนะครับปีหน้าปีเอ่อหกห้านะครับใครอยากเห็นพี่วิทย์ทำคอนเทนต์อะไรที่รู้สึกอยากเห็นนะครับสามารถมาคอมเมนต์บอกพี่วิทย์ได้แจ้งพี่วิทย์ไว้แล้วพี่วิทย์เนี่ยจะค่อยๆทยอยทำตามที่ เอฟ ซี ทุกคนต้องการนะครับอันไหนทำได้ทำได้อันไหนทำไม่ได้ก็พี่วิทย์จะขอกลับเก็บไว้เป็นเขาเรียกอะไรสต็อกคลิปนะครับอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดมันพร้อมยังไงพี่วิทย์ก็จะทยอยทำให้ทุกคนเนี่ยทุกๆคลิปนะครับถ้าเกิดพี่วิทย์รู้สึกว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ดีพี่วิทย์ก็จะมาเก็บนะครับ ทุกๆคำแนะนำพี่วิทย์ชอบแล้วก็พยายามอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์กับน้องๆทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ไว้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับแล้วก็ยอดไลค์ยอด sub ทุกคนเป็นอย่างมากอันนั้นคือกำลังใจที่ดีสำหรับเขาเรียกอะไรนะทำให้วิทย์ ทำคอนเทนต์ดีๆมาให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับต้องบอกว่าไม่มีอะไรจะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณมากๆครับแล้วก็เดี๋ยวเราคบกันหนึ่งปีเหลืออีกสักประมาณสองเดือนกว่าๆนะต้นเนาะครบสองเดือนแล้วเดี๋ยวพี่วิทย์อาจจะมาทำเขาเรียกอะไรนะ
กิจกรรม
meet and greet กันก็คือมาพบปะสังสรรค์แล้วก็อาจจะมาทำกิจกรรมกีฬาที่รักษาสุขภาพกันแล้วก็พบปะเพื่อเขาเรียกว่าสังสรรค์กันในเชิงของเอ่อพี่น้องนะครับมาร่วมสนุกกันในเกมกีฬาแล้วอาจจะมีเรื่องของขวัญ gift voucher จากทางช่องพี่วิทย์ทางเพจพี่วิทย์ก็คือ Big Muscle Go Away นะครับกล้ามใหญ่พาตะลุยอีกครั้งหนึ่งปีใหม่อาจจะไม่ได้ฉลองอะไรแต่ว่าฝากคอยติดตามครับเดี๋ยวอาจจะมีนัดงานหลังจากที่เราเอ่อช่องพี่วิทย์ครบมาเขาเรียกอะไรหนึ่งปีเดี๋ยวคอยติดตามครับว่าจะอาจจะมีกิจกรรมดีๆมาฝาก
ทำไมโอไมครอนไม่เข้าซะก่อนนะ
อ่าถ้าเกิดกิจกรรมมันทำได้นะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวพี่วิทย์ต้องรอลุ้นในหลังปีใหม่ทีว่าไม่รู้ว่าโอไมครอนมันจะมีผลกระทบยังไงกับทางเขาเรียกอะไรงานสังสรรค์อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะจัดกันได้ไหมถ้าจัด indoor ไม่ได้พี่วิทย์อาจจะหาร้าน outdoor มานั่งชิลๆแล้วก็อาจจะมาพบปะฟังเพลงแล้วก็เล่นเกมหนุกๆแล้วก็จับของขวัญแจกกันอันนั้นเดี๋ยวเป็นกิจกรรมข้างหน้าเดี๋ยวพี่วิทย์อาจจะแจ้งให้ชัดเจนอีกทีว่าจะเป็นเมื่อไหร่ยังไงนะครับเดี๋ยวขอให้มันครบสักหนึ่งปีก่อนแล้วพี่วิทย์อาจจะทำอะไรนะ คิว แอนด์ เอ เนาะ
คิว แอนด์ เอ
อีกครั้งหนึ่งสำหรับน้องๆคนไหนที่จะสนใจจะสอบถามอะไรพี่วิทย์ก็เดี๋ยวไว้รอเอ่อครบรอบหนึ่งปีเต็มนะครับเดี๋ยวพี่วิทย์จะมาตอบคำถามทุกอย่างที่น้องๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนอยากรู้เดี๋ยวไว้เจอกันครับระหว่างนี้ก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับคนที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่วิทย์เสมอมานะครับก่อนจะจากกันไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์พี่วิทย์ครับก็คือ irontec ที่สุดของความแข็งแกร่งนะครับสำหรับสปอนเซอร์พี่วิทย์สปอนเซอร์เอ่อ irontec นะครับพี่วิทย์ต้องเอ่อเห็นแล้วว่ามันเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของอนาคตข้างหน้าครับคือสังคมเราในวันข้างหน้าจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเข้ามาทุกคนต้องรักษาสุขภาพให้ดีนะครับเพราะฉะนั้น irontec ถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนสนใจที่จะรักษาสุขภาพหรือออกกำลังกายเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพก็สามารถเข้าไปดูที่เพจ irontec ได้นะครับขอบคุณมากสำหรับ irontec ครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่จะคอมเมนต์อะไรต่างๆ หรือว่าจะฝากให้พี่วิทย์ทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถไปเอ่อ inbox ไว้ในเพจของพี่วิทย์ก็ได้นะครับที่ Big Muscle เอ่อ Go Away กล้ามใหญ่พาตะลุยนะครับพี่วิทย์ก็ขอฝากเพจพี่วิทย์ไว้อีกช่องทางหนึ่งในการติดต่อครับจริงๆที่ inbox ที่เพจก็สะดวกดีว่าพี่วิทย์จะมีตากล้องหรือแอดมินคอยติดต่อคอยตรวจเขาเรียกอะไรนะตอบคอมเมนต์ตลอดเวลานะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่จะสนใจแล้วก็ขอให้เป็นเขาเรียกอะไรนะกิจกรรมหรือคำถามติชมอะไรที่ดีๆนะครับพี่วิทย์จะคอยพยายามตอบตลอดต่อเนื่องเลย ขอให้ไม่ไม่ใช่เป็น inbox แบบมั่วๆซั่วๆเล่นๆกันนะพี่วิทย์ก็ มีคนเข้ามา inbox เยอะมากเนาะเพราะฉะนั้นพี่วิทย์ก็จะเลือกตอบหน่อยสำหรับคนที่ติชมพี่วิทย์ก็น้อมรับครับเพราะว่าพี่วิทย์เองต้องการที่จะปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น วันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับขอบคุณมากที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจติดตามพี่วิทย์อยู่อย่างเสมอมาคอยที่จะ inbox มาสอบถามนู่นนี่นั่นก็พี่วิทย์ชอบมาก แล้วก็สำหรับคนที่ช่วยแชร์ช่วย subscribe อะไรพี่วิทย์ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ วันนี้เท่านี้ครับขอบคุณมากที่รับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ในปีหน้าไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ